สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม จะมาให้ดูความแตกต่างของ รีด เอ็น เอส อาร์ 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 ตากลมนะครับผม แล้วก็รีดของ เค อาร์ นะครับ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นรีดของ เอ็น เอส อาร์ แล้วก็ฝั่งนี้ เค อาร์ นะครับ มาดูกันเลยนะครับผม เนี่ยครับผม ตัวทางเข้านะครับผม ตัวนี้ของ เอ็น เอส อาร์ จะใหญ่กว่านะครับผม ตัวนี้ของ เค อาร์ จะเล็กกว่านะครับผม ดูเลยนะครับผม ถ้าเทียบกันนะครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับ ช่องจะใหญ่กว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลหรือประมาณกี่มิลไม่รู้นะครับ แต่ใหญ่กว่าแน่นอนครับ ทางเข้า ทางเข้าตัวนี้ให้ เอ็น เอส อาร์ ได้เปรียบ เค อาร์ นะครับผม ต่อไปตัวที่สองนะครับ คือเสื้อลีดนะครับผม ตัวนี้นะครับ เอ็น เอส อาร์ จะเล็กกว่า เค อาร์ นะครับ เค อาร์ จะใหญ่กว่ามากเลยนะครับผม ดูนะครับ แล้วก็มาดูช่องอีกทีนะครับผม แต่ละช่องก็ของ เค อาร์ จะใหญ่กว่าเลยนะครับผม นี่ครับผม ลีดหกเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ยกให้ เค อาร์ ใหญ่กว่านะครับผม เสื้อลีด แล้วมาใบลีดนะครับผม ใบลีด เค อาร์ ก็จะใหญ่กว่านะครับ เป็นใบเกรดเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ ใหญ่มันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าลีด เค อาร์ ใหญ่นะครับผม ทีนี้มาดูเหล็กนะครับ เหล็ก เหล็กผมให้งาน เค อาร์ เบากว่านะครับผม เป็นการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะครับผม ดูระยะโค้งก็เท่าๆกันนะครับ ระยะโค้ง แต่ความใหญ่ก็ให้ เอ็น เอส อาร์ ใหญ่กว่านะครับผม แต่การลดน้ำหนักก็คือของ เค อาร์ ทำได้ทำได้สวยมากครับผม เอ็น เอส อาร์ ก็คือมันหนักไปนะครับผม น่าจะทำแบบ เค อาร์ ดูดูสวยเลยครับ นี่ครับ จบแล้วครับ สี่อย่างนะครับ อ่า Lead Modify อยู่ท้ายคลิปนะครับผม ผมได้เอา เค อาร์ เนี่ยครับ Lead เค อาร์ ตัวนี้ไป Modify นะครับผม Modify ทำให้รอบเครื่องยนต์นั้นจะไปแตะเลขศูนย์เลยครับ ถึงถึงจุดแดงๆคือออยเลยนะครับผม มาดูนะครับแบบประกอบประกอบปุ๊บ นี่ครับ งานของ เอ็น เอส อาร์ จะเนียบกว่าของ เค อาร์ นะครับผม ดูนะครับ เขาจะมาปิดตรงนี้เลยนะครับ ปิดแบบสวยงามเลยครับผม งานของ เอ็น เอส อาร์ สวยเลยครับ เอ็น เอส อาร์ ได้ช่องใหญ่กว่านะครับผม ช่องตรงนี้จะใหญ่กว่า เค อาร์ ส่วน เค อาร์ ก็จะเล็กกว่า แต่ทุกอย่างครับภายใน ใหญ่กว่าสามารถโมเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวไปชม เครื่องยนต์ที่ผม เดิมๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆทุกอย่างเดิมทุกอย่างหมดครับผมแต่โมแค่ลีดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี้มาดูรอบของ ลีด Modify นะครับ